เพ่งเพ่งโดยความเป็นธาตุเจ้าค่ะ
นะครับก็จะ จะเรียกว่าเป็นอายตนะเรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปบาท
เจ้าค่ะ
นะครับและในในการเพ่งก็คือการทำลายฉันทราคะ การกำจัดการชำระ ฉันทราคะ ถ้าไม่มีการเพ่งฉันทราคะจะมีการปรากฏการเกิด เมื่อมีฉันทราคะก็คือมีความเพลินมีการมีความยินดีมีความพอใจ จะตามมาด้วยความอยาก นั่นคือตัณหาที่ก่อนจะถึง มาทันทีนะ
เจ้าค่ะ
เพื่อนสองก็มาความประมาทก็มาแล้ว นั้นตรงนั้นแหละจะเป็นสังคตธรรมทันที เพราะนั้นจิตว่างมโนว่างวิญญาณว่างซึ่งมีหน้าที่ควบคุมกายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่าควบคุมทางกายวจี ไม่ใช่ร่างกายเป็นจิตสังขารและจิตสังขาร ซึ่งเวลาท่านอาจารย์บรรลุแต่ละระดับแต่ละก็ในขณะจิตในขณะจิตในขณะจิต นะในขณะจิต ในขณะที่โลภะสาตปัสสะดับ จึงมีการบรรลุหลังจากออกมาเขาก็ควบคุมเหมือนเดิม
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมยกเว้นท่านอาจารย์อยู่ในองค์ฌาน อยู่กันเป็นสิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่แต่ละพระองค์ เพราะนั้นตรงนั้นจะควบคุมไม่ได้เพราะอะไร เพราะวิญญาณนั้นเขาตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลาท่านอาจารย์ก็ต้องทำจิตให้เข้ามาตั้งอยู่ และตั้งอยู่เพราะอะไรเพราะเป็นสมาธิเคลื่อนไหวเป็นองค์สติปัฏฐานสี่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นความตั้งอยู่ของจิตจึงสามารถที่จะควบคุม ควบคุมได้ในระดับ ของวิญญาณตั้งมั่น ไม่สามารถไปควบคุมก็ได้ ตลอดเวลาจะเพราะอะไรเพราะเพราะท่านอาจารย์ไม่ได้อยู่จิตตั้งมั่นไง
เจ้า
ถ้าอยู่จิตตั้งมั่นปุ๊บจะ ควบคุมจิตบ้างมโนว่างวิญญาณได้ทันทีเนื่องจากเขาตาบอด ตาตาบอดมองไม่เห็น เมื่อบรรลุปุ๊บก็ดับสนิทณชั่วขณะ พระองค์จึงตรัสบรรลุแล้วบรรลุเลย ไม่มีการถอยกลับ เนื่องจากเป็นองค์อริยะ บรรลุแล้วบรรลุเลย มีความ ถูกต้องตามอริยสัจสี่อริยมรรคแปดจนถึงอริยมรรคมีองค์ นะครับ แล้วเราจึงอยู่กับสังขตธรรมและอสังขตธรรม สลับไปสลับมากำหนดลึกระลึกได้ก็จะอยู่อสังขตะเพราะอะไรเพราะตรงนั้นมีการเพ่งอนิจจังราคะอนิจจังมันในส่วนนั้นเป็น ต่อตา มาพอเลิกเพ่งปุ๊บก็กลับไปอยู่สังขตะ จิตบ้างมโนว่างเนี่ยมันก็ควบคุมกายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่า เพราะอะไรเพราะนามรูปวิญญาณจะยังลงตลอดเวลาที่มีนาม เนื่องจากมีอวิชชา กำหนดปุ๊บเป็นวิชา ถ้าไม่กำหนดเป็นอวิชชาทันที แล้วท่านอาจารย์จะกำหนดได้ตลอดเวลาได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ทุกขณะจิตได้ไหมไม่ใช่ฐานะ
ไม่ได้ไม่ใช่ฐานะเจ้า
แต่จึงมีพระองค์เป็นองค์เดียวเข้าใจยากที่เราพูดมาตลอด
เข้าใจ ค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
พวกเราเนี่ยพระสงฆ์สาวกทั้งหลายแหล่ไม่มีทางไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ไม่ใช่เด็ดขาด บอกข้าพเจ้ากำหนดตลอดเวลากำหนดตรงไหนได้ตลอดเวลา ก็ในเมื่อวิญญาณเข้าไปอยู่ทางตาวิญญาณไปอยู่ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เขาก็อยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ท่านอาจารย์ทุกท่านจะกำหนดได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในองค์ฌานนั่นคือการปิดอายตนะทั้งระบบการทำสมาธิ
เจ้าค่ะ
จนกระทั่งเขารวม เป็นอารมณ์เดียวเป็นจิตอารมณ์ ก็คือจิตตั้งมั่น นะครับ ตรงนั้นต่างหากจึงจะสามารถควบคุมทั้งระบบ แต่ในขณะที่อยู่จิตตั้งอยู่ เขาก็มองไม่เห็นเช่นกัน แต่เป็นชั่วขณะเหมือนกันนะ
เจ้าค่ะ
เราก็มองไม่เห็นเพราะอยู่ในอุเบกขาเช่นกัน จิตตั้ง แต่ได้จิตตั้งมาปุ๊บบอดสนิท นะบอดสนิทไม่รู้อยู่ไหนวะแต่จิตตั้งอยู่ก็เช่นกันนะเพราะอะไรเพราะตั้งอยู่แล้วเวลาความเพลินอันตราคะที่ผมบอกกัน อันตราคะเกิดปุ๊บเขาจะไปตามตาทันที เห็นบ้านหลังนี้สวยโอ้อยากซื้อ เห็นอาหารของนี้กินไม่ได้จะไปผักผักไม่กินกินปลาแล้วกัน ไปเอาว่าอะไรนะลูกมันจะไป ทำบุญที่วัดแต่อ่าได้ได้วันนี้ใช่ไหมอ่าเขาจะไปตามนั้นทันทีเขาจะไหลไป ไม่ต้องสั่งให้เขาไหลเขาก็ไหลเพราะเขาเป็นธรรมชาติ เนื่องจากวิญญาณเป็นตั้งอาศัย วิญญาณอย่างสู่นามรูป และวิญญาณก็จะอย่างลงสู่นามรูปทั้งระบบที่เป็น อกุศล ที่เป็น อวิชชา ที่เป็นสภาวะ ประกอบด้วย นิวรณ์ห้าวิตก ปิติสุข ประกอบหมดเลย และทุกอย่างเป็นไปตามสัญญามาร เราจึงต้องมาสร้างการชำระธรรมและสร้างสัญญาบารมี เข้าใจยัง
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะนั้นก็จะไปเชื่อมโยงกับพระสูตรที่ส่งมาให้ในองค์สัมมาวิมุตติในขณะที่อยู่ อนัตตากับอัตตา นะเพราะนั้นพระองค์จึงรับสั่งเรื่องของอนัตตากับเพราะการที่เราอยู่กับอัตตาย่อมมีตัวตนเมื่อท่านกำหนดปุ๊บก็เป็นอนัตตา แต่ถ้าไม่กำหนดปุ๊บเป็นอัตตา แต่กรรมนั้นไม่ได้มาถูกต้องท่านอาจารย์อีกต่อไปณขณะที่กำหนดนั้นแล้ว เป็นเรื่องของกรรมเก่าเอาแล้วที่ไม่กำหนดถ้าไปตั้งกรรมอันนี้เป็นกรรมใหม่ เอาแล้วจะมาถูกต้องแล้วจะมาทำร้ายได้ไหม ไม่ใช่ฐานะทำไมครับ ก็ไม่ได้มี กายวาจาจิต ที่ตั้งใจจะทำ ไม่มีเจตนาเอาตามพระสูตรของก็คือไม่มีเจตนา เอาก็เนี่ยอยู่ดีเดินไปเหยียบมดเอา ก็ไม่ได้เจตนา ไหมยิงหนังกระติกไปเอาไปโดนนกตายก็ไม่ได้เจตนา ถูกป่ะ
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ถูกไหม ก็ไม่ได้เจตนาถ้าไม่ได้เจตนาไม่ไปหรืออธิษฐานจิตแล้ว ของสิกรรมซึ่งกันและกันข้าพเจ้าจะต้องจุดไฟเผาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขอให้สัตว์น้อยใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ทั้งสองขาทั้งสี่ขาทั้ง กี่ขาก็แล้วแต่เป็นเลื้อยคลานหรือเป็นสัตว์น้ำสัตว์บก สัตว์ปีกก็แล้วแต่ อธิษฐานจิตตรงนี้ขอเวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ว่าไป หรือจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องทำถ้าไปโดนไปอะไรก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมของผู้นั้นที่ต้องชดใช้กรรมไม่ใช่เจตนาของผู้กำลังปฏิบัติผู้กำลัง โทษนั้นก็ไม่ได้เกิด เพราะไม่มีเจตนาไม่อยากเป็นสังคตะและอสังขตะอยู่ร่วมกัน ในความเป็น พระอริยะ ซึ่งหาได้ยากในโลกนี่คือหนึ่งในลักษณะที่หาได้ยากในโลก นะครับเข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาขันธ์วิญญาณเพราะฉะนั้นในสภาวะที่เป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดรูป ก็คือต้องประกอบด้วยมหาปุรุษสี่ที่มีการผัสสะ ไม่มีมหาปุรุษสี่ก็ไม่มีการผัสสะถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะ
เพราะนั้นมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะนั้นอวิชชามาก่อน คือความไม่เข้าใจความไม่รู้ในอริยสัจความไม่รู้ในทุกข์ จึงต้องอยู่ในอวิชชาตลอดเวลา ถ้าไม่มีรัตนะห้าที่หาได้ยากในโลกมาพาออก ก็คือหนึ่งในพระสัตบุรุษ หรือพระองค์หรือองค์สัทธานิมุตติกายทักษิณที่ปัตตะ แต่เพราะนั้นลักษณะ ที่พระองค์ทรงตรัสก็เป็นลักษณะสาม แต่แยกออกมาขยายมาเป็นลักษณะห้าที่จนกระทั่งไปจบที่ความกตัญญูเห็นไหมครับ แต่พระองค์จึงตรัสคำว่าพระสัตบุรุษ เพราะฉะนั้นพระองค์ทุกๆพระองค์จึงเป็นพระสัตบุรุษหมดเลย ใช่ไหมจึงเป็นพระสัตบุรุษแต่แยกออกมา อ๋อองค์นี้เป็นพระสัต ซึ่งบรรลุ มีบุญสร้างขึ้นไปเป็น องค์สัทธาธิมุตติกายทักษิณที่จะปัตตะหรือเป็นแต่ละองค์ก็ไม่ใช่ว่าจะเขียนมรรควิธีได้หรือขึ้นทำขั้นตอนได้ อาจจะสร้างมาเพื่อตัวเพื่อทำบุญสร้างมากัน แล้วก็พระพุทธเจ้าก็เช่นกันนะพระพุทธเจ้าบางบางพระองค์ก็เช่น พระปฏิพระองค์ก็ไม่ได้สอนแต่ก็เป็นพระเจ้าองค์ นะครับไม่สามารถจากการสร้างบุญบารมี ที่ต่างกัน ปัจจัยก็ฉะนั้นพระศาสนาเช่นกันบางพระองค์ก็ไม่มีลูกศิษย์บางพระองค์ก็ไม่ได้สอน บางพระองค์ก็สอนในนิดเดียวทั้งที่อยากจะสอนก็สร้างมาแค่นั้น เข้าใจยัง
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุ
รัตนสามเนี่ยคือรัตนสามนะ
เจ้าค่ะ
แต่ผมก็ให้ไว้เป็นอาหาร
มันขอเลขบัญชีพรุ่งนี้มันจะโอนมาให้
ซึ่งองค์สุดท้ายเป็นความกตัญญู
ใคร
แม่ก็เลยเอาเลขบัญชีแม่ไป
นะครับ ดังนั้นการที่
ไอ้บัวผันน่ะ
องค์ธรรมขององค์
อ้าวทำไมไม่ให้เบอร์เนี่ย
จะรู้ลึกซึ้งก็ต้องเข้ามาปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติ
ก็แม่ก็กลัวมันผิดพลาดก็เลยไม่ได้ให้เบอร์
ให้ถูกต้องตามอริยสัจสี่อริยมรรคแปดก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจในองค์ธรรมได้เลย
ของตัวเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปถอนเอา เพราะว่าจะไปถอนอยู่แล้วแหละ
หมายความง่ายๆจังมันยากหมดใช่ไหม
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ น้อมกราบสาธุ
เป็นไงฟังแล้วเกิดปัญญาอะไรบ้าง
อ่าได้อยู่รู้อยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าทุกอย่างเขาก็ทำงานร่วมกัน ค่ะ คือมหาภูตรูปสี่ถ้าเขาประชุมกันอยู่เพราะเรายังมีตาหูจมูกลิ้นกายใจกายใจอยู่ก็ผัสสะพอผัสสะถ้าเราไม่ไม่ดับเขาก็ลงไปอยู่ใน สัญญาเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ลงไปในมโนสัญเจตนา
อ่ามโนสัญเจตนาเจ้าค่ะ
นะครับ เพราะนั้นในเจตนานี้ เจตนาหาซึ่งเป็นอาหารของวิชา ก็คืออาหารในความไม่อยู่ของนิวรณ์ห้านั้น นะครับจะรวมกันอยู่ทั้งระบบ เพราะอะไรเพราะในมหาภูตรูปสี่ประกอบด้วยกายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร จึง เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดรูปขันธ์ ปรากฏ นะเพราะฉะนั้นในผัสสะนี้จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เวทนาขันธ์ปรากฏเพราะฉะนั้นเมื่อมีรูปก็ต้องมีเวทนา เมื่อมีเวทนาก็ต้องมีสัญญาเมื่อมีสัญญาก็ต้องมีสังขาร มีการปรากฏ มีเหตุเป็นปัจจัย